สวัสดีค่ะเพ่อเพืนทุกท่านคสวัสดีสื่มวลชนทุกท่านนะครับตอนรรบเข้าสู่งานของเราครับทูตเทจิทฟฟคิมซุยอนเอเชียทัวร์อินแบงกอกครับวันนี้สื่อมวลชนมากันอย่างล้นหลามามากๆเลยขอบคุณทุกท่านที่สลับเวลามาร่วมง,งานในครั้งนี้นะครับและขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่จะมีตลอดงานนะฮะวันนี้ขอเรื่องเดียวก็คืองดใช้แฟลชตอนสัมภาษณ์เท่านั้นเองนะครับเหนือสิ่งอื่นใดกว่านั้นวันนี้ทุกคนที่มาที่นี่มาเจอใครฮะ มาเจอรักแรกและที่ยังเป็นรักปัจจุบันของทุกคนใช่ไหมครับใช่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเขาคือนักแสดงที่ฮอตที่สุดในเกาหลีและรับบทแบกยอนอู U นะครับในซีรีส์เรื่อง Queen of นี่ไงทุกคนไม่มีใครพลาดตัวนี้พร้อมไหมฮะพร้อม oh. ถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าฮะทุกคนครับขอสิบปรบมือดังๆต้อนรับคุณคิมซูยอน ับแรกเดี๋ยวจะให้สื่อมวลชนได้ไถ่ายภาพคุณคิมซูยอนก่อนนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับตอนนี้ใช้แฟลชได้ปกตินะครับและหลังจากนี้เนี่ยเราจะงดใช้แฟลชแล้วนะครับ 자 다시 정리 부탁드리고 이번엔 사우디카 포즈 부탁드리겠습니다. เรียบร้อยนะครับขอสิทธปรบมือสักครับทุกคนครับช่เราต่อจากนไปห้ามใช้แฝดและงดการไลฟ์นะคะไม่มีการไลฟ์นะคะคุณกิมซยอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบอันดับแรกเลยวันนี้บอกเลยว่าสื่อมวลชนมากันเยอะมากและสื่อมวลชนไทยของเราน่ารักทุกคนให้คุณทัคไทยสื่อมวลชนและแข่งภูเก็ตกันเลยฮะ สวัสด so ok yep. yeah. so ีครับพบคิมซูยอนครับมีมีครับครับมีครับครับอินดีครับเย้ฉันดังเลยฮะคุณซูยอนครับเป็นยังไงฮะสื่อมวลชนเราน่ารักไหมเสียงดีไหมฮะนักข่าวทุกคน เย่ต <łość> ้องเชยวันนี้มากกันเยอะมากเลยนะคบเยอะมากจริงๆริ้นเจและไม่ใช่แค่กล้องที่มาเยอะทุกนาทีนะเสียงก็ดังมากๆรกวย 이번ย 우리 김수현 아시아 투 방콕 통해서 태국 팬들을 다시 만나 지금 기분이 어떠신지 너무 궁금해요 아 네. 아무래도 그 지금 여기 계신 분들하고 그리고 또 저쪽에 계신 분들보다 제가 더 많이 기대하고 긴장하고 있는 것 같습니다 그봄약 ผมรอคอยวันนี้มากกว่าคนอื่นๆแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าใครอีกจริงๆเลยตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่แค่แฟนๆที่รอคอยสื่อมวลชนทุกคนก็รอคอยคนไทยทุกคนรอคอยคุณมากๆนะครับเตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆบ้างครคุณสุยอนฮะวันนี้คุณผู้นใดทารจะเข้ามาสัมผัสพิเศษองคุณซุยอนฮะวันนี้คุณผู้่านใ่องการจะเข้ามาสัมผัสกับความพิเศษของคุณซุยอนฮะ 방금이제리허설을을하고왔는데아최선ครับว่าในงานวันน wow. ี้นะคะมีหลายเพลงมากที่ผมเตรียมมาร้องสดๆให้ทุกคนฟังกันเมื่อกี้ซ้อมมาแล้วนะคะแต่คือจะบอกว่าซ้อมจนตอนนี้จะไม่มีเสียงแล้วแต่ว่าในงานจริงผมก็จะเต็มที่เพื่อทุกคนที่มาในงานนะคะนี่ไงทุกคนอยู่ใช่ไหมคะอที่ขอบคุณที่ตบมือหน่อย

คือจะบอกว่าพอมาถึงฟูบารู้สึกจึงเอเนจีของแฟนๆชาวไทยก็คือทําให้ผมรู้สึกอบอุ่นมากๆแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคบแล้วก็คืออยากจะชมแฟนๆชาวไทยทุกคนเลยว่าทุกคนรักษาระเบียบได้ดีมากๆทําให้ผมอยากจะชมคุณทุกคนเลยขอบคุณมากเลยนะคะนะครับเอาละฮะที่สำคัญกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมฮะมาถึงเมืองไทยแล้วอยากรู้ว่าถ้านึกถึงแฟนๆชาวไทยคุณนึกถึงอะไรคือก็่ทกนรบไม้ดีมากม

ทุกคนยิ้มสวยมากที่แบบนรอยยิ้มมาให้ผมอะขอบคุณมากรอยยิ้มทุกคนสวยมากเลยแสดงว่ามาถึงเมืองไทยจริงๆคือตั้งประเทศไทยคึงแล้วนะครับน้องจากเมื่อวานนี้ได้เจอกับรอยยิ้มแฟนๆไปแล้ววันนี้ให้ดูรอยยิ้มจากสื่อมวลชนฮะตัวนี้โอ้นี่โอ้นี่โอ้นี่ี 이앞으한 미국에서 마하. 너무 셔서 나오는 미소거든요 이나마 <injured> <미 SCOTT> 지금 얼굴에서 미소가 지금, 지않지데 지금, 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 이금 지금, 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 이금 지금, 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 지 태국미에 도착하셨으니까 태국 음식에 대해서 또 여쭤보고 싶은게 도착하신 후에 태국 식당에 가서 태국 음식을 드셨는지. 예, 도착하자마자 바로 현지 식당으로 바로 직행해서아예 어제 먹은 그 망고밥이 그 진짜 제가 어제 정말 그 세계 최고의 망고밥을 먹었습니다. 그며 와나 캅 등, 밭태이 ก็คือไปที่ร้านอาหารไทยเลยโอ้โลเคชั่นแรกที่ไปก็คือร้านอาหารไทยไปทานอาหารไทยคือจะบอกว่าเมื่อวานได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะคือจะบอกว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลกที่ผมเคยกินมานี่ไงก็ทไทยเท่านั้นอาหารละอาหารข้าวมีไหมะอาอเนี่ยคือคิอาหารอก่าอาารข่ก่าาาราวที่บน่าาาร้าวที่บอกว่าอาหารข้าวที่บอกว่าอาหารข้าวที่บอกว่าอาหาราที่่าาาราที 야하 씨푸드, 라메 랍스타 가재 요그메이는그메뉴그 메뉴는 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 <willizup dig�> <Quran Genius. tr DusUSaman> 아, 그 메뉴는 그메는 메뉴는 그 메뉴는 그는그메뉴이 คือมันแบบเปรี้ยวกําลังดีแบบหวานแบบหอมกําลังดีแบบทุกอย่างแบบเพอร์เฟกต์อ่ะคือเป็นรสไทยแท้ๆเพราะฉะนั้นถ้าคิดที่อานไทยให้าเมือไทยเลยให้บินมาเมืองไทยได้เลยเท็กซ์ทบนมืองทยดกอ์ไทย้นาเมองไทยทุกครัห้งนะครังทเบมเด้ินมาืดเ้าเอลยกซเมืองไได้กไหนมางกหนึ่งได้เมนูจากซืไอหมไ้ย แนะนำเมนูเด็ดอะไรดีให้คุณคิมซูยอนฮะคุณ่าว่ะนเมนูที่อยากให้คุณลชิมถ้าีโอกาวก็ชินคตส้มปูปลาร้ปส้มปูปลาร้าคุนเมนเป็แู่ป็เนที่็เ่เป็นเม่เนเนที่เป็นเมจูที่อนูเนเน่เป็เนี่เปนูทีเป็นเมน่เป็นเนเนี่เป็เ่ป็นเมนูที่เ็นเ่เป็กเม่าป็นเ่เมเป็นที่เนเมที่คนนทานยากใช่มีนทุกคนค่ะ เค탄าร탄้ท가 <루탄, 루탄>! 어! <눈치가> 정말 빠르시네요 그... <루탄> ทันนี่ค좋아มันชงมันปรารถนาคือทักคนชอบชอบเลยแต่ถ้าไม่ชอบจะมีกลิ่นนิดนึงวไไ 그러니까 약간, 약간 어떤 생선의 내장 요리 같은 그가 방 완전 เป็นแบบไ 이게 생선을 삭힌 거를 넣는 거예요. 어 예. Yeah. 네. 아, 빨리 มั้ย 빨리 มั้ยฮ이 มาแล้วไม่พูดถึงซีรีส์ที่กำลังโด่งดังที่ทุกคนรู้จักไม่ได้ดนะก็คือเรื่อง Queen of Tears <Yeah. S 1> <Th iers. S 2> คุณฮะซีรีส์เรื่องนี้โอ้โหคนไทยชอบมากๆเลยทุกคนดูกันหมดแล้วใครดูแล้วสื่อวันชนไหดูแล้วยกมือขนยกมือขึ้น,เอ,นเออดูกันหมดแล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบคนไทยชอบซีรีส์เรื่องนี้ฮะค่คสสยงนี้ี ก่อนอื่นนะคะผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่รักซีรีส์เรื่องนี้นะคะยังต้องค있มซูฮยอนลื니다ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รักมมาตลอดไม่ลืมผมนะคอยรัากะตป็มที่เพตอบแทนความรักด้วยผลการดีๆแบบนี้ะว้าว่ชนเขบอกว่ารักมาตลอดและจะรักตลอดนะ 어, 아, 야ยากรู้ 하, อยากรู้ว่าบทของแบ็คแกมอกับต도 드라마를 이제 한창 촬영 중일 때는 그그 그 어떤 그 싱크로율이 한93% 한 정도 됐었는데 지금은 한7 정도 남은 것 같습니다. คือโชคที่ถ่ายทำนะคะถ่ายทำเรื่อง Queen of Tears อยู่แล้วก็เล่นเป็นแบ well. ็คแคนูอยู่รู้สึกว่าคือความซิงค์เปอร์เซนเทจอ,อ,อยู่ที่ประมาณ93เอรคุณคิมซิออนกับแบคแคนูน,นะคะออแต่ตอนนี้เรื่องจบไปแล้วก็กลับมาเป็นคุณคิมซิออนแล้วก็มีความเหมือนประมาณ7เปอร์เนฮะไม่เหลือแค่7%จ็ดเปร์เซ <ละ S 2> นเราชิมร <นะ S 1> ู้กนแล้วเซ้ระมหนึอหยิบจุนั้นมาหนึ่งวันเขาบอกว่าเหมือนแค่ตาหูจมูกประมาณนี้คซึ่งเถียงไม่ได้เลย โอ้ขอต้อครับแต่หนึ่งอย่างถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความเขาเรียกว่าเคมีที่เข้ากันกับนางเอกนะคะคุณคิมจีวอนนะคะที่แฟนๆชอบมากๆเลยใช่ไหมใช่ไหมฮะใช่ถ้าจะถามว่าถ้าให้เลือกฉากที่มีความสุดที่สุดกับฉากที่เจ็บปวดที่สุดอย่างละฉากนึกถึงฉากไหนฮะถ้ากับบอบอกคนูเนี่ยหนังจาเรื่องนี้เออโอ้คือมันเดืทรมาร์ ทุกคนได้ดูซีรี์แล้วใช่ไหมครอ아무래도บ๊อดราม่า안에서는뭐짧게나오긴했지만어좀독일그신혼여행촬영할때가이제가장행복한때를촬영한것같은기분이었고요ก็คือน่าจะต้องเป็นซีนที่ไปฮันนีมูนที่เยอรมันนะอาจจะเป็นแบบซีนสั้นๆในเรื่องทั้งหมดเนาะแต่ก็คือน่าจะเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขที่สุดนะคะเนาะฟินเนาะซีนนี้และภาพก็สวยด้วย แล้วก็ถ้าพูดถึงซีที่แบบเศร้าที่สุดรู้สึกเจ็บใจเจ็บปวดที่สุดก็คือสติกเกอร์เรื่อมแสงจำได้ไหมครับฮะฮะก็เป็นเหมือนเป็นห้องลูกเนาะห้องลูกแล้วก็มีจำได้ใช่ไหมฮะสื่อหมืนฉันอย่างนิ้ค่ะอย่างนิ้ย่าอ่ะเดียวข้าวสุดเดียว แสดงตัวหน่อยเป็นไงฉากนี้เป็นไงเขาบอกเศร้าที่สุดดูแล้วเป็นไงฮะสมวลชนร้องห่มร้องไหู้ล้าร้องไห้สามวันสคืนสามวันร้องไห้เตย่อเ้มาฮะเจ้ายฮะแน่นอนแน่นอนเอางี้อยากรู้อยากถามเพราะในเรื่อง 백우는 상황을 겪습니다. 현 그런 당신은 하극 중에서 우는좀 많이 피하기도 하고, 좀 이렇게 무시하기도 하고 그랬다면 저는 좀 도망치지 않고 열심히 좀 대화를 โตูฮบร์สกูรเซลก็คือในเรื่องนะคะคือแรกๆอ่ะแบคทีอนอูก็คือพยายามหนีปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็แบบพยายามทำตัวแบบมืนใส่ในปัญหาที่กำลังเจออยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวผมจริงๆเนี่ยผมน่าจะเคลียร์คือคุยให้ทุกอย่างเคลียร์เลยเออถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่สื่อมวลชนประทับใจมากค่ะ นั่นก็คือเรื่องราว Queen of Tears นะคะที่โด่งดังทุกวาทุกเมื่อในประเทศไทยของเรานะคะแฟนๆชอบมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าคุณสุยอนเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยอยากรู้ว่านอกจากงานแสดงงานพิธีกรงานร้องเพลงแล้วมีงานไหนที่คุณอยากจะทำอีกไหมคะในวงการเือ่อวาต้นแบบารบ่มบั คือผมความคิดของผมนะคผมว่าผมมีความตั้งใจที่คือแบบไม่ได้พยายามจะเลือกถ้าเห็นว่างานไหนน่าสนใจและงานไหนดูมีเสน่ห์ผม่าผมเลือกได้เลยเปิดทุกโอกาสเน่ กีดึงโบอาจจารสดงปอต์ดึงโว่าได้แบบกีฬาก็ได้ทั้งหมดเลยเออซึ่งเขาทําอะไรก็ได้เพราะเขาทําอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมดเช่อแ้วเลือกตวใช่ไหมล่ะเใช่ไหม่ะใช่เอาปลกมือสิเขายิบหยิบหยิบเขาแสดงที่เสน่ห์ไปหมดเขาไม่ว่าจะอยู่งานไหนวงการไหนอะไรก็ตาม

것들을 좋아하는 편이고요. 그리고 최근에는 이제 노래 연습을 열심히 했는데, 아 그게 아까 리허설할 때좀 불안해가지고 지금 예, 아막 손이 떨리고 좀 그런 상태인 것 같아요. คือช่วงนี้นะคะก็คือมีถ้ามีวันว่างอะไรอย่างเงี้ยครัก็คือไปตีกอล์ฟบ้างขี่จักรยานบ้างเดินเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ขยันซ้อมร้องเพลงมากๆเลยวว้าแต่เมื่อกี้อะค่ะแบบที่บอกตอนซ้อมอะค่ะก็คือตั้งใจแล้วนะแต่คือตอนนี้ผมเลิกกังวลแล้วตอนนี้คือมือสั่นไปหมดแล้วอะรอไม่ต้องกังวลฮะกำลังใจเยอะมากเลยทุกคนคะุณเสียงตบมือจากสื่ออะก็ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเสียงกรี๊ดนี่โอ้ แล้วไม่ใช่เฉพาะนักข่าวเพิ่งหน้านะครช่างเทคนข่าวหลังสีดีมากเอาละอยากรู้ว่าแผนที่เหลือในช่วง6เดือนที่เหลือนี้ของ2024นี้คุณซุยอนวางแผนอะไรไว้บ้างฮะนถ้าพูหั้เร่องที่จะไม่พลาดที่จะได้รับร 하는것입니ก็คก mm ็ค hmm. ือมีแผนที่จะเริ่มผลงานใหม่นะครับน่าจะเริ่มถ่ายทำผลงานใหม่ครับที่ตอนนี้เตรียมอยู่นะครับก็อยากให้ส <anak lonely> <areas> ื่อมวลชนแลวก็แฟนๆรอคอยแต่เชื่อว่าทุกๆผลงานพร้อมพร้อมดูพร้อมซัพพอร์ตจากสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้ได้คุยกันพอหอมปากหอมคอสุดท้ายนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ก็คือเอเชียทัวร์และเขาเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกด้วย ทุกคนครหวังว่ทุกคนมาเจอในงานด้วยนะคะเจอกันในงานนะคะเตัวเทวจทีตั้งที่ตั้รั้งี้งที่ตัดสินใจที่จะเริ่มันประเตที่ตท่ั้่ั้ง็ี่ัง่ตัมจะได้รับงี่ตั้ที่ตัไที้งที้ตัง่ตงทั้งี่นที่ตั้งทีท่ต่้ดี้ที่ตั้งีต่้ นอกจากวันนี้แฟนๆที่มากันเยอะมากๆเพราะบัตรเราโซเอาแล้วนะฮะก็ย erm. ังมีสื่อมวลชนที่วันนี้จะอยู่เป็นครบไปกําลังใจให้คุณคิมซุยอนแน่นอนและวันนี้เชื่อว่าจะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนฮะทุกคนนะขอเสียงปรบมือให้กับคุณคิมซุยอนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ